สวัสดีค่ะร้านเจ้โหดค่ะวันนี้เรามาทำการ ทำโมเดลนะคะการประกอบปั๊มโยก บาดาลที่ไม่ใช้ไฟฟ้านะคะตัวนี้จะเป็นปั๊มโยก ลัคกี้ VR ขนาดท่อดูดนะคะ 1.5 นิ้วมีไซส์เดียวนะคะเพราะว่าด้านในของเขาจะเป็นเกรดดีพรีเมียมกระบอกสแตนเลส ลูกค้าสั่ง1ชุดค่ะมีปากบ่อแล้วก็ตัวหัวกะโหลกทองเหลืองค่ะหัวกะโหลกอย่างดีนะคะแล้วก็ข้อต่อ2ตัว ข้อต่อสำหรับต่อ ท่อ PVC นะคะมองปุ๊บก็รู้ปั๊บเลยนะคะถ้าเป็นผู้ชายรู้เลยว่าต้องทำเป็นนะคะผู้ชายทุกคนต้องทำเป็นเนี่ยค่ะข้อต่อเขาก็จะต่อให้ดูเบื้องต้นนะคะตัวนี้กระบอกในเป็นสแตนเลสสามารถดูดน้ำลึกได้ 12-15 เมตรนะคะ มีไซส์เดียวนะคะไม่ต้องถามไซส์อื่นย้ำแล้วนะคะว่ามีไซส์เดียวขั้นตอนแรกเราก็คือปอก ต่อหัวกะโหลกใส่ข้อต่อต่อท่อลงไปได้ประมาณ3ท่อน4ท่อนได้ไม่เกิน15เมตรนะคะลักษณะการต่อ ปากบ่อประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้โมเดลที่เขาประกอบต่อให้แล้วนะคะ ปากบ่อจะเป็น ตัวอย่างท่อเนี่ยสมมุติว่าท่อบาดาลเราจะประมาณ3นิ้ว4นิ้ว5นิ้ว6นิ้วได้เพราะว่าปากบ่อไอ้ตัวสีส้มตัวเนี้ยค่ะปากบ่อของเรามันจะ วัดเต็มที่ได้7นิ้วครึ่งนะคะ แน่นอนปิดฝาบ่อได้สนิทไม่มีตัวอะไรลงไปในบ่อเราแน่นอนค่ะไม่มีสัตว์ตกลงไปในบ่อนะคะเนี่ยค่ะต่อหัวกะโหลกจิ้มลงไปท่อ3ท่อนนะคะก็จะได้12ถ้าจะ4ท่อนก็ได้16เมตรอย่าเกินนะคะให้ตัดท่อ PVC ออกพอหย่อนบ่อ เอาท่อลงไปในบ่อแล้วลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะปากบ่อปิดให้สนิทแล้วก็ ยึดให้แน่นนะคะขั้นตอนแรกค่ะพอยึดฐานให้แน่นแล้วเอาน้ำ เปล่านะคะมากรอกใส่นี่ อย่าใช้เหล้า40นะคะมันเปลืองใช้ ตัวน้ำเปล่าทั่วไปน้ำสะอาดก็ยิ่งดีค่ะเนี่ยค่ะถ้าเราไปโยกเล่นโยกเกษตรเนี่ยมันก็ ง่าย แต่ถ้าเราจะใช้ไว้สูบกินนะให้แนะนำน้ำสะอาดนะคะกรอกแค่พอเต็มค่ะแล้วเราก็เริ่มโยกได้เลยนิ่มนะคะสังเกตที่มือช่างนิ่มมากตัวนี้ เป็นเกรดดีพรีเมียมแต่ถ้าเป็นซื้อปั๊มโยกทั่วไปเนี่ยมันก็คือจะฝืดกว่านี้ พอล่อน้ำนะคะขึ้นมานิดนึงให้ล็อก ตัวอะไรเขาเรียกอะไรอะตัวไอ้ทางน้ำออกอะค่ะเราต้องคายออกนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะดูภาพก็ชัดเจนค่ะอย่าฟังเจ๊มากค่ะบางทีบอกก็ผิดค่ะมีหน้าที่ขายของกับด่าอย่างเดียวบางทีเจ๊ก็อธิบายไม่ตรงวิดีโอนะคะเพราะว่าเวลาว่างไม่ มากพอส่วนมากก็จะเป็นทีมช่างเขาถ่ายมาส่งมาให้เจ๊แล้วเจ๊มาพูดบรรยายทีหลังนะคะเนี่ยค่ะพอเราโยกปุ๊บน้ำขึ้นน้ำออกปุ๊บเราให้ปิดให้ล็อกไอ้ตัวเนี้ยไว้ พอล็อกให้แน่นปุ๊บเราก็โยกใช้งานได้เลย ตัวนี้ไร้ไฟฟ้าค่ะ ไม่มีไฟฟ้า แล้วก็ใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมง อยากไปโยกตอนไหนก็โยกนะคะ รุ่นนี้ไม่กลัวผีไม่กลัวงูนะคะ ปล่อยไว้ในป่าได้ แต่ระวังโจรให้ดี ส่วนตัวนี้นะคะ สายยางใส่สำหรับระบายอากาศนะคะ สายยางที่เขาแถมมาค่ะ ไม่ใช่หลอดดูดนะคะ เนี่ยใส่จุดนี้เพราะว่ามีหลายคนนะคะ ทักถามเข้ามาว่าใช้ยังไงนะคะ ใส่เพื่อระบายอากาศนะคะเนี่ยค่ะ เกรดดีพรีเมียมค่ะ ปั๊มโยกลัคกี้ VR ท่อเข้า 1 นิ้วครึ่งออก 1 นิ้วครึ่งมีไซส์เดียวนะคะ ตามมาตรฐานร้านเจ๊โหด ถ้าต้องการสั่งซื้อ ก็ชอบกดไลค์อยากได้ให้กดสั่งซื้อตาเจ้โหดค่ะ เจ้โหดการเกษตรนะคะ ปั๊มลัคกี้ VR สีฟ้าขนาด 1 นิ้วครึ่งเนี่ยค่ะ ถ้า ชุดนี้ไม่เอาปากบ่อนะคะ ก็จะมีตัวปั๊ม ข้อต่อตรงเกลียวนอกนิ้วครึ่ง 2 ตัวนะคะ PVC ของท่อน้ำไทย แล้วก็หัวกะโหลกรังผึ้งอะค่ะ หัวกะโหลกทองเหลืองอย่างดีค่ะ ส่วนมากเจ๊จะคัดแต่ของดีมาขายนะคะ หัวกะโหลกพลาสติก กรอบง่ายแตกง่ายไม่เอามานะคะ ประมาณนั้นเนี่ยค่ะ จะเอาแต่เกรดดีใช้ทีเดียวยันลูกคลอดได้เลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ 3,800 ปั๊มราคาขึ้นนะคะ เนื่องจากโควิดลุงตู่มารอบ2ลูกยางด้ามจับ ตัวปั๊มเขาจะมีมากล่องหนึ่งมันจะมีมา2ชุด2ตัว แต่เราจับแยกขายบางทีก็ไม่ได้ลังมันไปนะคะ ลูกค้าอย่าซีเรียสขอแค่ได้อุปกรณ์และปั๊มมันครบ ถ้าอยากได้กล่องมันด้วยก็ต้องซื้อ2ตัวค่ะ จัดงานสวนได้ หน้าบ้านได้ เอาไว้ไปโยกเล่น แต่งสวนแต่งรีสอร์ทร้านกาแฟ จัดไปแค่คุณโทรมาสั่งซื้อกับร้านเจ้โหดนะคะ ชุดนี้ 3,800 รวมส่งจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ถ้า ภาคใต้ 3 จังหวัดชายแดนก็บวกเพิ่ม 200 บาทนะคะเนี่ยค่ะวิธีการประกอบนะคะ ตั้งปั๊มขึ้นมา จับลูกยางสีดำนะคะ ประกอบเข้าไปก่อนใส่น็อต2ตัวนะคะ ใส่ลูกยางแล้วก็ใส่ไอ้ตัว หัวปั๊มเนี่ยค่ะ ตัวสีแดงเนี่ยตัวทางยกน้ำเนี่ยค่ะ ตัวน้ำออกเนี่ยค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ เจ๊ถ่ายให้ดูชัดเจนนะคะ วิธีการประกอบปั๊มใส่ให้ถูกใส่น็อต2ตัวบนล่างนะคะ บนล่างไม่ใช่2ตัวนะคะ2ตัวบนล่างนะคะ ใครจะวิ่งก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยค่ะใส่2ตัวเข้าไปปุ๊บแล้วก็เอาลูกยางประกอบใส่ พอใส่ปุ๊บก็ล็อกน็อตขันให้แน่นนะคะ หน้าตาประกอบออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ แต่งสวนรีสอร์ทร้านกาแฟ สวยงามค่ะ ตัวนี้ กระบอกสแตนเลสทนทาน ใช้งานได้นานเกิน 15 ปีนะคะ จะถึงไม่ถึงก็ลองซื้อไปดู ถ้าไม่ถึงค่อยมาบอกเจ๊นะคะนะคะ พี่คนนี้เขาก็สั่งไปนะคะ เป็นร้านกาแฟเป็นร้านอาหาร ร้านปิ่นโตนะคะที่เพชรบูรณ์นะคะ ตัวนี้ก่อนที่เราจะจัดส่งให้ลูกค้านะคะ เราก็ได้มีทำการทดสอบน้ำนะคะว่า ปั๊ม โยกได้ไหมฝืดไหมถ้าตัวไหนฝืดเราก็จะ เปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้านะคะ ก่อนจะส่งทุกอย่างรายการทุกสิ่งอย่างจากร้านเจ้โหดเนี่ยเจ๊จะให้ลูกน้องปรับแต่งจูนให้ลูกค้าก่อนนะคะ ดูวิดีโออีกรอบค่ะ
โยกบาดาลนะคะลัคกี้วิธีขั้นแรกในการใช้งานให้ถอด สลัก ตรงนี้ออกให้มัน หย่อนลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ กรอกน้ำใส่รูด้านบนนะคะ ต้องกรอกน้ำเลี้ยงไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นปั๊มมันก็จะฝืดนะคะ ตัวใหม่ กรอกน้ำให้มันเต็มนะคะ ขั้นตอนการใช้งานเริ่มต้นนะคะ อันนี้ตัวปั๊มโยกลัคกี้นะคะ จะเป็นขนาด1 นิ้วครึ่ง นะไอตัวสลักไม่ต้องปิดหรอ ปล่อยตามงานก็เริ่มโยกได้เลย อุ้ย
น้ำมาแล้ว
น้ำก็จะมาเลยนะคะ น้ำที่กรอกมันก็มีอยู่แล้วไง เริ่มโยก เลี้ยงเพื่อให้โยกง่ายแล้วก็ตัว พวกลูกยางกระบอกข้างในให้มันนิ่มนะคะ อันนี้ขนาด1 นิ้วครึ่งนะคะ ปั๊มโยกบาดาล ลัคกี้กระบอกสแตนเลส ตัวอย่างนะคะ โยกได้ ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านเจ้โหด บุญสุขเกษตรอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ
สำหรับตัวปั๊มและอะไหล่เราก็มีจัดจำหน่ายนะคะ ร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะ ลูกยางปิ้น ฟินเกินนะคะ โยกมันเกิน อุปกรณ์ด้านในตัวไหน อุปกรณ์อะไหล่ใช้ตัวไหนหาย ต้องการอะไหล่นะคะ ก็ทักมาได้ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ปั๊มโยก ลัคกี้ VR ขนาด 1 นิ้วครึ่งนะคะ กระบอกด้านในเป็นสแตนเลสขนาด 75 มิลค่ะ ลูกยางด้านใน ก็ใครสนใจก็ติดต่อร้านเจ้โหดการเกษตรเหมือนเดิมค่ะ ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้นนะคะ ตัวปั๊มนะคะ 1 ลังมันจะบรรจุมา 2 ตัวหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครสั่ง 2 ตัวได้ลังมันไปแน่นอนจะกันแทก จะมีโฟมกันกระแทกกันแตกให้มาอย่างดีนะคะ ถ้าเราสั่ง 1 ตัวเราต้องหาลังแพ็คให้ลูกค้านะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างมี 2 ชิ้นในลัง ถ้าสั่ง 2 ตัวถ้าสั่ง 1 ตัวก็ได้ 1 ชิ้น บางคนเห็นรูปแล้วมาตุ๊ต่างติต่างว่าเจ๊มันต้องได้ลูกยาง 2 ชุดมันได้ 1 ชุดนะคะ คนขายรู้ดีไม่โกหก ไม่โกหกเพื่อให้ลูกค้า ไม่สบายใจให้เจ๊เสียหน้านะคะเนี่ยค่ะวิธีการประกอบต่อปั๊มลูกค้าทำ เสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วเขาก็รีวิวถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาฝากเจ๊โหดนะคะสินค้าเรามีพร้อมส่งค่ะไม่ใช่มีแต่รูปอยากได้ ชอบให้กดไลค์อยากได้ให้กดสั่งซื้อนะคะสินค้ามีพร้อมส่งถ้าสั่งจำนวนเยอะที่สะพานควายไม่รู้เอาไปทำไมค่ะ40ชุดนะคะเนี่ยค่ะถ้าลูกค้าสั่ง1ตัวเราก็จะมาแยก packing ให้ลูกค้า1ชุดถ้าสั่ง2ตัวส่ง2ชุดแน่นอนค่ะไม่ส่งไปตัวครึ่งแน่นอนค่ะถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะลูกค้าได้รับของแล้วลูกค้าก็ลองประกอบนะคะประกอบผมประกอบเป็นครับเจ๊ไม่ยากพอประกอบเสร็จไปโยกน้ำมันยากตรงที่โยกน้ำเนี่ยถ้าอากาศเข้ามันก็อาจจะไม่ขึ้นนะคะน้ำเข้ามันอาจจะไม่ขึ้นเวลาประกอบปั๊มให้ดูดีๆอากาศเข้ามันก็จะไม่ขึ้นมันก็เหมือนกันกับปั๊มไอ้ตัวนี้ปั๊มโยกบาดาล มันไม่ได้ใช้ไฟฟ้ามันก็เหมือนกับปั๊มไฟพวกไฟฟ้าทั่วไปถ้าว่าคำว่าเหมือนนี่คือหมายถึงว่าถ้ามีอากาศเข้าน้ำมันมีช่องโหว่ อากาศมันมีช่องโหว่น้ำมันก็จะไม่ขึ้นได้นะคะลูกค้าได้รับสินค้าก็มี มาแจ้งทางไลน์ให้ชมว่าได้รับสินค้าครบแล้วถ้าแตกหักเสียหายก็แจ้งได้ถ้าไม่แตกก็แล้วไปไปประกอบใช้งานได้เลยค่ะประกอบเองเด้อหาช่างเอาเองเด้อเจ๊ก็ไม่เคยหรอกค่ะมีแต่ขายกับด่าตามที่แจ้งไว้เนี่ยค่ะอย่างสวนรีสอร์ทนะคะที่เชียงใหม่ก็สั่งไป1ลัง2ตัวนะคะเอาไปไว้ข้างขอบสระนะคะ ขอให้ ลูกค้าเยอะๆนะคะสั่งปั๊มเจ้โหดไปอย่างที่เจ๊บอกค่ะแต่งสวนได้สวย ร้านกาแฟรีสอร์ทควรมีของมันต้องมีนะคะตัวนี้สินค้าดีคุณภาพเยี่ยมเกรดพรีเมียมต้องร้านเจ้โหดเจ้โหดการเกษตรค่ะ เกลียวด้านในของเขานะคะจะเป็น1นิ้วครึ่งนะคะเป็นกระบอกสแตนเลสอย่างดีนะคะถ้าตัวถูกจะไม่ได้ของดีอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะเกลียวด้านในจะเป็นเกลียวด้านใน1นิ้วครึ่งทางน้ำออกก็1นิ้วครึ่งมีไซส์เดียวนะคะ1นิ้วครึ่งย้ำว่า1นิ้วครึ่งลูกค้าชอบโทรมาถามว่ามี2นิ้วหรือเปล่าเนี่ยค่ะสเปคก็ตามนี้ค่ะไพ่บริษัทมาให้ตามนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะใบโปรชัวร์ของบริษัทนะคะหยุดอ่านเอง ตัวหนังสือมันเล็กเจ๊ก็อ่านไม่เห็นเหมือนกันค่ะส่วนอุปกรณ์อะไรของเขาเจ๊ก็มีครบ เป็นบางอย่างนะคะบางอย่างขายหมดก็ต้องเช็ครายวันราคาก็ตามนี้ค่ะมีให้ มีสินค้าพร้อมส่งนะคะแต่บางครั้งขายดีอาจจะหมดนะคะต้องเช็คไม่ใช่ว่าไม่ได้สั่งมาเนี่ยถ้าไม่สั่งก็คงไม่มาวางแผ่ถ่ายรูปได้ขนาดนี้นะคะบริษัทเขาคงไม่ทำให้หรอกจุกจิกถุงหนึ่งมันก็10ตัวก็ต้องมาแกะถ่ายรูปตัวต่อตัวให้ลูกค้านะคะเนี่ยค่ะถ้าครบชุดตามนี้ตัวปั๊ม1ตัว และหัว ฝาปิดปากบ่อ หัวกะโหลกทองเหลือง ข้อต่อเกลียวครบชุดอย่างนี้ 4,200 บาทค่ะ ฟรีค่าจัดส่งด้วยค่ะ หรือใครต้องการปั๊มโยกบาดาลโบราณนะคะ ตัวปั๊มโยกหางลิงจะมี2ไซส์นะคะ ขนาด 2 นิ้ว และ 1 นิ้วครึ่งนะคะ นี่หางลิงเนี่ยมันมี2ไซส์ 1 นิ้วครึ่งและ 2 นิ้วนะคะ ใครอยากจะไปตกแต่งสวนให้สวยงาม หรือใช้เกี่ยวกับการเกษตร จัดไปค่ะ มีขนาด 1 นิ้วครึ่งและ 2 นิ้วติดต่อร้านเจ้โหดได้นะคะ ที่ร้านค้าไม่บอก ว่าสินค้าราคาเท่าไหร่เนี่ย เพราะว่าราคามันมีขึ้นมันมีลง แต่ส่วนมากมันจะมีแต่ขึ้นกับขึ้นนะคะ ปั๊มเกษตรนำเข้ามายาก ตัวนี้ค่ะ 90 ด้านข้างนะถ้า 90 เนี่ย ส่วนมากมันจะเป็น 2 นิ้ว ถ้า 75 มิลเนี่ย คือตัว 1 นิ้วครึ่งนะคะ ลูกค้าจะต้องการจะใช้นิ้วครึ่งหรือ 2 นิ้วสั่งให้มันเข้าใจรู้เรื่อง ไม่ใช่โทรมาเอาอันนั้นนะ เอานั่นนะ ผู้ใดสิหูสิเอาอย่างเนาะ เวลาจะสั่งของเนี่ย คิดพิจารณาจดมาให้ดีว่าจะเอาอะไรบ้าง ไม่ใช่โทรมาเอาอันนั้นนะ เอาอันนั้นนะ มันไม่มีนะคะ สินค้าอันนั้นนะ อันนั้นนะ ไม่มีนะคะ ถ้าต้องการสินค้าอะไรบอกให้เจ๊ ให้มันรู้เรื่องอย่างน้อยๆก็จะได้ แนะนำหรือว่า ช่วยสื่อสารได้ปั๊มโยก แบบไหนดีเจอย่างนี้ก็ถามก็ได้นะคะ อย่างของ ลูกค้าที่สั่งซื้อไปชุดนี้นะคะ ติดตั้งเสร็จก็ให้ลูก ลองโยกน้ำเล่นนะคะ ความนิ่มของเขานะคะดูนะคะ ขนาดปั๊มโยก A นะคะเนี่ยอันตัวนี้จะเป็น ปั๊มโยก A ค่ะ เด็ก3ขวบ4ขวบก็โยกขึ้นนะคะ เพราะว่าของเขาถ้ามันมีน้ำหล่อเลี้ยงปุ๊บเนี่ยมันก็จะนิ่มนะคะ เด็กโยกเล่นได้นะคะ คุณพ่อเขาคงจะบอกว่าเล่นเลยลูกเล่นเลยโยกให้มันแรงๆให้น้ำเต็มโอ่งยิ่งดีพ่อจะได้ไม่ต้องโยกนะคะ ระวังเด็กปากตก ปากบ่อด้วยนะคะน่ะเอาไม้กระดานพาดไว้ให้เด็กเหยียบก็ยิ่งดีนะคะ น้ำหนักเผื่อกระแทกกระทัน โยกโยกอยู่หลุดลงไปทั้งไอตัวปั๊มแล้วก็เด็กนี่ผลิตยากนะคะ ลูกนะ ถ้าเผื่อเด็กเป็นอะไรมานี่ผลิตยากนะคะ ขั้นตอนการผลิตนะมันง่ายแต่กว่าจะได้เด็กออกมาแต่ละคนมันยากนะน่ะสงสารเด็กนะคะ เผื่อตกลงไปเด็กไม่รอดนะคะ ยังไงก็ฝากเตือนผู้ปกครองดูแลให้ดีฝาบ่อถ้ามันแน่นมันดีก็โอเคค่ะ ด้วยความเป็นห่วงและปรารถนาดีจากเจ้โหดค่ะ